สวัสดีครับ ผมอัครโชค พรหมเนตร เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ จะมานำเสนอโครงงานในวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ ในหัวข้อโครงงาน เครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ครับ ครับมาดูส่วนประกอบของเครื่องกันนะครับ 7 segment นะครับ มี 2 ตัวครับ 4 หลัก ตัวบนจะบอกองศาเซลเซียสครับ ตัวล่างเป็นจะบอกองศาฟาเรนไฮต์ครับ จุดนี้เป็นเซ็นเซอร์ LM35 ครับ เอาไว้วัดอุณหภูมิครับ เมื่อเปิดดูภายในกล่องนะครับ จะพบส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนครับ 3 ภาคที่สำคัญนะครับ 1 ครับภาคจ่ายไฟครับประกอบด้วยหัวต่ออะแดปเตอร์นะครับไดโอด bridge นะครับ IC LM 7805นะครับกรองไฟให้เหลือ 5 โวลต์นะครับ C 2 ตัวนะครับ 2 ตัวนี้ครับกรองไฟให้เรียบนะครับ TPS 2 ตัวป้องกันไฟกระชากนะครับ ส่วนที่2ครับเป็นส่วนของการประมวลผลนะครับประกอบไปด้วย IC AT Mega 8นะครับ แล้วก็ LM35 จุดนี้ครับต่อมาจากจุดนี้ครับ ส่วนที่3ครับเป็นส่วนของแสดงผลครับ ประกอบไปด้วย IC MC 4543 ครับ เอาไว้ขับ segment ทั้ง2ตัวนี้ครับ ที่ว่าตัวบนเป็นองศาเซลเซียสครับ ตัวล่างเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ครับเราจะมาดูการทำงานของเครื่องวัดอุณหภูมิกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผู้ใช้งานครับต้องเสียบสายอะแดปเตอร์นะครับนี่ครับเส้นนี้นะครับ 12 โวลต์ DC ครับแจ็คเสียบตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ใช้งานต้องการเชื่อมต่อกับ USART นะครับ ต้องเปิดฝามาก่อนแล้วเสียบสาย USART เข้าตรงจุดนี้นะครับ เมื่อเสียบเข้ามานะครับ อุณหภูมิขณะนี้ครับอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสแล้วก็ 95 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราจะเทียบกับเทอร์โมคัปเปิลนะครับนี่ครับขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงกันนะครับนี่คือการเชื่อมต่อ USART เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แสดงผลนะครับ 35 องศาเซลเซียสแล้วก็ 95.0 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งจะตรงกับที่บอกนะครับนะครับ การกระพริบของ 7 segment นะครับ คือการส่งข้อมูล USART หนึ่งครั้งนะครับกระพริบก็จะขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้นะครับผม จะลองทดสอบ เพิ่มอุณหภูมิให้กับเซ็นเซอร์นะครับ โดยการใช้ไดร์เป่าผมครับนี่นะครับ ไดร์เป่าผมนะครับ 41 องศาเซลเซียสนะครับ 105.8 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ดูที่เทอร์โมคัปเปิลนะครับ 41 องศา เซลเซียสเท่ากันนะครับ หน้าจอก็แสดงผลนะครับ องศา 41 องศาเซลเซียส แล้วก็ 105 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ
เครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ อัครโชค พรหมเนตร สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พุทธศักราช 2556 บทคัดย่อหน่วยวัดค่าของอุณหภูมิที่ใช้กันทั่วไปมี 2 หน่วยคือ หน่วยที่เป็นองศาฟาเรนไฮต์ หน่วยนี้จะมีจุดเยือกแข็งของน้ำที่อุณหภูมิ 32 องศา และมีจุดเดือดที่อุณหภูมิ 122 องศา อีกหน่วยหนึ่งคือเซลเซียส หน่วยนี้มีจุดเยือกแข็งที่อุณหภูมิ 0 องศา และมีจุดเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา ดังนั้นจึงได้จัดทำเครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ใช้ LM35 เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ให้ค่าออกมาเป็นองศาเซลเซียส จากนั้น ใช้การคำนวณในโปรแกรมออกมาเป็นองศาฟาเรนไฮต์ มี 7 segment จำนวน 2 ตัวเป็นตัวแสดงผล เครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและฟาเรนไฮต์สามารถใช้ได้จริง ซึ่งจะแสดงผลออกทาง 7 segment ทั้ง 2 ตัว เมื่ออุณหภูมิมีค่ามากกว่า 100 องศา ตัวเลขหลักร้อยจะติด แต่ทางกลับกันเมื่ออุณหภูมิน้อยกว่า 100 องศา ตัวเลขในหลักร้อยจะดับลง เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านค่า บทนำผู้จัดทำ จึงได้จัดทำเครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ขึ้น เพื่อให้ง่ายต่อการวัด หรือการจดบันทึก เครื่องวัดอุณหภูมินี้สามารถวัดอุณหภูมิได้แต่ 0 องศาเซลเซียส ไปจนถึง 115 องศาเซลเซียส หรือ 32 องศาฟาเรนไฮต์ ไปจนถึง 239 องศาฟาเรนไฮต์ จะแสดงผลออกทางเซลเซียสจำนวน 2 ตัว สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นเครื่องที่ติดตั้งอยู่กับที่ หรืออยู่ในห้อง สามารถยึดติดกับฝาผนังได้ วัสดุและวิธีการ ในส่วนของโครงงานเครื่องวัดอุณหภูมิมีการ ทำงานที่สำคัญดังนี้ 1. ภาคจ่ายไฟ 2. ภาคประมวลผล 3. ภาครับค่าอุณหภูมิ 4. ภาคแสดงผล รูปที่ 1 บล็อกไดอะแกรมของเครื่องวัดอุณหภูมิ รูปที่ 2 วงจรภาคจ่ายไฟของเครื่องวัดอุณหภูมิ ภาคที่ 1 จากรูปที่ 2 จะเห็นได้ว่ามีจุดเชื่อมต่อสำหรับนำไฟ 12 โวลต์ DC จากอะแดปเตอร์ไปป้อนให้ไดโอดบริดจ์เพื่อทำการแปลงไฟให้เป็นกระแสตรง ต่อกับตัวเก็บประจุขนาด 470 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ ต่อคร่อมระหว่างไฟบวกกับกาวเพื่อกรองไฟ และหลังจากนั้นก็นำไปผ่าน IC 7805 เพื่อลดระดับแรงดันให้เหลือ 5 โวลต์ DC และนำตัวเก็บประจุขนาด 470 ไมโครฟาราด 16 โวลต์มาต่อคร่อมระหว่างไฟบวกกับกาวเพื่อกรองไฟ รูปที่ 3 วงจรภาคประมวลผลและรับค่าอุณหภูมิของเครื่องวัดอุณหภูมิ ภาคที่ 2 จากรูปที่ 3 เป็นการประมวลผลและรับค่าอุณหภูมิ ซึ่งในภาคนี้จะใช้ IC Mega 8 ทำหน้าที่รับค่าจาก LM35 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ โดยจะเข้าผ่านทาง PC5 ขา 28 เพื่อไปประมวลผล และ IC Mega 8 ยังมีหน้าที่ควบคุมการแสดงผลของ segment ทั้ง 2 ตัว รูปที่ 4 วงจรภาคแสดงผล ภาคที่ 3 จากรูปที่ 4 ภาคแสดงผล ในการแสดงผลจะใช้ IC HCF 4543 เป็นตัวขับ 7 segment ทั้ง 2 ตัวในตำแหน่ง A ถึง G โดยจะเป็นการขับแบบ Multiplex 7 segment ทั้ง 2 ตัว ได้ใช้เป็น Common Cathode มีจำนวน 4 หลัก โดย 7 segment ได้ใช้เบอร์ LTC 4272JR รูปที่ 5 ด้านหน้าของเครื่องวัดอุณหภูมิ รูปที่ 6 ลายแผ่นวงจรพิมพ์ รูปที่ 7 ภายในกล่องเครื่องวัดอุณหภูมิ รูปที่ 8 ด้านหลังของแผ่นวงจรพิมพ์ ผลการทดสอบ รูปที่ 9 ปลั๊ก DC อันดับแรกผู้ใช้งานจะต้องใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ DC เสียบเข้าทางปลั๊ก DC ซึ่งอยู่ทางด้านล่างของเครื่อง รูปที่ 10 เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ LM35 จากนั้นเครื่องวัดอุณหภูมิจะรับค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิซึ่งได้เป็น LM35 ผ่านเข้าทาง PC5 หรือขา 28 ของ IC Mega 8 โดย PC5 จะเป็นขา ADC ความละเอียด 8 บิต มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 255 ในที่นี้ค่าที่ได้จาก LM35 จะเป็นเพียงองศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งวิธีการที่ทำให้เป็นฟาเรนไฮต์ต้องนำค่ามาคำนวณในโปรแกรม จากนั้นเมื่อได้ค่าของอุณหภูมิแล้ว พอร์ต PC3 ถึง PC0 ก็จะส่งรหัสฐาน 2 ไปให้กับ IC HCF 4543 จากนั้น IC HCF 4543 จะถอดรหัสเพื่อไปขับ 7 segment ตำแหน่ง A ถึง G IC นี้สามารถขับเลขได้ 0 ถึง 9 รูปที่ 11 IC HCF 443 ใช้ขับ 7 segment ตำแหน่ง A ถึง G รูปที่ 12 แสดงอุณหภูมิ 43 องศาเซลเซียส และ 91.4 องศาฟาเรนไฮต์ เมื่ออุณหภูมิเกินกว่า 100 องศา 7 segment หลักร้อยก็จะติด แต่ในทางกลับกันถ้าอุณหภูมิไม่ถึง 100 องศา 7 segment หลักร้อยจะดับลงเพื่อง่ายต่อการอ่านค่า รูปที่ 13 เมื่ออุณหภูมิเกิน 100 องศา 7 segment หลักร้อยจะติด การเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ Universal Synchronous and Asynchronous Serial Receiver and Transmitter หรือ USART ใช้พอร์ต PD1 ขา 3 ของ IC Mega 8 มีทรานซิสเตอร์เบอร์ 2 SC458 1 ตัว เชื่อมต่อกับ DB9 จากนั้นไปเข้าคอมพิวเตอร์ หากต้องการที่จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์พกพาจะต้องใช้สาย RS232 ร่วมด้วย หากผู้ใช้งานต้องการให้เชื่อมต่อ USART ต้องเปิดฝากล่องเพื่อต่อกับสาย connector จากนั้นจึงปิดกล่องอีกครั้งหนึ่ง รูปที่ 14 แสดงจุดเชื่อมต่อ USART รูปที่ 15 แสดงสาย USART รูปที่ 16 แสดงสาย RS232 รูปที่ 17 แสดงวงจรในส่วนของ USART รูปที่ 18 แสดงการเชื่อมต่อ DB9 ของสาย USART รูปที่ 19 แสดงการเปรียบเทียบระหว่าง 7 segment กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ถ้าหากผู้ใช้งานที่ต้องการแก้ไขโปรแกรมผู้ใช้งานสามารถ burn โปรแกรมเข้าไปใหม่ได้ผ่านทาง connector ที่ติดไว้บนแผ่นวงจรพิมพ์ของวงจร รูปที่ 20 แสดงจุดต่อสาย burn รายการอุปกรณ์ 1 กล่องอเนกประสงค์ FV13 1 กล่อง 2 7 segment LTC 4 4727 JR 2 ตัว 3 C1 C2 ตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลติก 470 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ 2 ตัว 4 C3 ตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลติก 10 ไมโครฟาราด 16 โวลต์ 1 ตัว 5 C4 ตัวเก็บประจุเซรามิก 30 พิโคฟาราด 50 โวลต์ 1 ตัว 6 C5 ตัวเก็บประจุเซรามิก 22 พิโคฟาราด 50 โวลต์ 1 ตัว 7 C6 C7 ตัวเก็บประจุเซรามิก 0.1 ไมโครฟาราด 50 โวลต์ 1 ตัว 8 ไดโอด bridge DBL 104G 1 ตัว 9 ปลั๊ก DC 1 อัน 10 คริสตัล 32,758 เฮิรตซ์ 1 ตัว 11 เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ LM35 1 ตัว 12 IC HCF 4543 1 ตัว 13 IC AT Mega 8 1 ตัว 14 LM 7805 1 ตัว 15 TVS 6.8 โวลต์ 2 ตัว 16 ตัวต้านทาน 200 โอห์ม 1/4 วัตต์ 1 ตัว 17 ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์ 1 ตัว 18 ตัวต้านทาน 10 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์ 1 ตัว 19 ทรานซิสเตอร์ 2S4458 1 ตัว 20 ซ็อกเก็ต 28 พิน 1 อัน 21 ซ็อกเก็ต 26 พิน 1 อัน 22 ซ็อกเก็ตอเนกประสงค์ 34 อัน 23 สายคาเบิลริบบอน 1 เมตร 24 หัวต่อ DV9 ตัวเมีย 1 อัน 25 เวเฟอร์ 2 พิน 1 อัน 26 เฮาซิ่ง 2 พิน 1 อัน 27 เวเฟอร์ 5 พิน 1 อัน 28 แผ่นอะคริลิกสีแดง 4 เซนติเมตร คูณ 1.5 เซนติเมตร 2 แผ่น ตารางผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ค่าอุณหภูมิองศาเซลเซียสที่แสดงผล 28 ค่าอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์ที่แสดงผล 82.4 ค่าที่ได้จากเทอร์โมมิเตอร์ 28 องศาเซลเซียส ครั้งที่ 2 ค่าอุณหภูมิองศาเซลเซียสที่แสดงผล 30 ค่าอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์แสดงผล 86 ค่าที่ได้จากเทอร์โมมิเตอร์ 30 องศาเซลเซียส ครั้งที่ 3 ค่าอุณหภูมิองศาเซลเซียสที่แสดงผล 32 ค่าอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์ที่แสดงผล 89.6 ค่าที่ได้จากเทอร์โมมิเตอร์ 32 องศาเซลเซียส ครั้งที่ 4 ค่าอุณหภูมิองศาเซลเซียสที่แสดงผล 31 ค่าอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์แสดงผล 87.8 ค่าที่ได้จากเทอร์โมมิเตอร์ 31 องศาเซลเซียส สรุปเครื่องวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสและฟาเรนไฮต์สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งจะแสดงผลของทาง 7 Segment ทั้ง 2 ตัว เมื่ออุณหภูมิมีค่ามากกว่า 100 องศา ตัวเลขหลักร้อยจะติด แต่ในทางกลับกันเมื่ออุณหภูมิน้อยกว่า 100 องศา ตัวเลขในหลักร้อยจะ drop ลงเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านค่า อภิปรายนายพิชัย จันเป็งได้กล่าวว่าการต่อใบกล่องเพื่อแสดง 7 Segment ทำได้ดี นายกลวัฒน์ แซ่ชี้ได้กล่าวว่าการต่อสายเชื่อมต่อยูสาดมีขนาดใหญ่เกินความจำเป็น นายภาสกร ศรีมงคลได้กล่าวว่าการเจาะรูเพื่อใส่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิได้เจาะใกล้กับตำแหน่งวงจรพิมพ์เกินไปทำให้มีความยากในการลากสายไฟไปเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ กิจกรรมประกาศ ผลงานนี้สามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ดีเนื่องจากได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศที่ให้คำแนะนำในการทำโครงงานมาตลอด ขอบคุณนายรัตพงษ์ มาศักดิ์ที่ได้ให้คำแนะนำในเรื่องการลากลายแผ่นวงจรพิมพ์ ประวัติผู้จัดทำ อัครโชค พรหมเนตร 22 เมษายน พุทธศักราช 2536 อายุ 20 ปี ภาคผนวก เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านบน เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านหลัง เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านข้างขวา เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านข้างซ้าย เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านบน เครื่องวัดอุณหภูมิเมื่อมองจากด้านล่าง ภายในกล่องเครื่องวัดอุณหภูมิ ด้านหลังแผ่นวงจรพิมพ์ การวัดเทียบกับเทอร์โมมิเตอร์ วงจรทั้งหมดของเครื่องวัดอุณหภูมิ แผ่นวงจรพิมพ์และการวางอุปกรณ์ของเครื่องวัดอุณหภูมิ โปรแกรม